w w w S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับ มิตรรักนักนิยมพระเครื่องทุกๆท่าน ผมอาจารย์ชาติราชครูมาพบมาเจอกับท่านเป็นประจำในช่องทาง YouTube ช่องนี้ ตำนานพุทธคุณ เมื่อพบเมื่อเจอกันแล้วผมก็มีหน้าที่จะแนะนำวัตถุมงคลขลังเครื่องรางดัง มีพลังพระพุทธคุณหนุนนำชีวิตได้จริง อย่างคลิปนี้จะแนะนำวัตถุมงคลประเภท เรียกว่าเป็นของสูงสักหน่อยหนึ่ง เป็นวัตถุมงคลทรงความขลังศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติ อริยจิตโต แห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ครูบาอริยชาตินี่ท่านเป็นสมณศักดิ์ท่านเนี่ยท่านมี สมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณนะครับ ชั้นสามัญ ที่พระภาวนารัตนญาณวิ คือวิปัสสนา เป็นเจ้าคุณทางฝ่ายวิปัสสนาว่ากันง่ายๆ ครูบาอริยชาติท่านเป็นพระวิปัสสนา 1 2 ท่านเป็นนักพัฒนา เป็นพระนักพัฒนานะท่านมีถ้าสำหรับผมนะครับทนายชาติราชครูเนี่ยเชื่อ แล้วก็ศรัทธาท่านมานาน รู้จักกับท่านตั้งแต่ท่านยังเป็นสามเณรนะว่าง่ายๆ สมัยนั้นท่านเป็นครูบาเณรอยู่วัดวังมุย วัดวังมุยนี่เป็นวัดที่ท่านครูบาชุ่มโพธิโกท่าน เป็นอดีตเจ้าอาวาสจำพรรษาอยู่ ครูบาชุ่มโพธิโกนี้ท่านเป็นลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัยเป็นครูบาพ่อใหญ่ในสมัยก่อนสมัยเก่า เล่าลือกันว่า ครูบาอริยชาติเนี่ยเป็นขวัญหน้าของครูบาศรีวิชัย ลงมาเกิดสร้างบารมี ก็เลยมีคำพูดว่าครูบาใหญ่อยู่ในกายครูบาเล็กนี่ ครูบาอริยชาติ ท่านเป็นพระนักพัฒนาผมบอกแล้ว เป็นพระนักวิปัสสนานี่ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย ท่านโปรดลูกศิษย์ทุกคนไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือกฐานะยากดีมีจนโปรดหมด ลูกศิษย์ท่านก็เลยมีระดับบนเลยก็คือเจ้าของบริษัทมหาชน เจ้าของกิจการเป็นหลักพันล้านหมื่นล้านนะ เป็นถ้ามียศถาบรรดาศักดิ์ก็ชั้นพลเอกพลอากาศเอกพลตำรวจเอกพลเรือเอก นี่เป็นชั้นอธิบดีเป็นมหาปลัดเป็นรองปลัดอะไรมีหมด นี่ลูกศิษย์ในฟากในฝ่ายที่ มียศถาบรรดาศักดิ์ลูกศิษย์ที่เป็นดาราศิลปินนักร้องนักแสดงโอ้เยอะแยะมากมายเวลาวัดแสงแก้วมีงานปีเนี่ยก็จะมีดาราศิลปินเยอะแยะ มาร่วมงานเป็นลูกศิษย์ท่านมากราบมาไหว้มาร่วมงานเสมอ ลูกศิษย์อีกฟากฝ่ายหนึ่งโอ้โหคุณ พ่อค้าแม่ค้าเข็นรถเข็นขายของนี่ลูกศิษย์ครูบาอริยชาติชาวเขาชาวไร่ชาวนาโอ้ชาวบ้านที่บ้านเป็นหลังคามุงด้วยใบตองตึงก็มีท่านโปรดหมดท่านรักลูกศิษย์ของท่านเสมอกันหมดโปรด เหมือนกันหมดนี่น้ำใสใจจริงของครูบาอาจารย์ครับ แล้วครูบาอริยชาติเนี่ยท่าน ถ้าสำหรับผมนะสำหรับอาจารย์ชาติราชครูเนี่ย ท่านผมว่าท่านมีของเก่าเยอะพูดตรงๆเลยแล้วก็ค่อนข้างจะเชื่อว่า ท่านก็คงจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับครูบาศรีวิชัยอยู่พอสมควรท่านมีของเก่าเยอะมาก ท่านสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลตั้งแต่สมัยเป็นครูบาเณรนะครับ พระเครื่องของท่านยุคแรกๆเนี่ย ท่านไม่มีปัจจัยอะสมัยเป็นเณรเป็นครูบาเณรเนี่ยก็ใช้ปูน ใช้การสร้างพระด้วยปูนตามตำรับตำราของ หลวงปู่ดู่วัดสแก เป็นปูนแล้วก็กดเป็นพิมพ์พระเป็นพิมพ์พระขุนแผนบ้างเป็นรูปเหมือนเป็นอะไรมั่งนะ ปรากฏว่าพระเครื่องของท่านเนี่ยที่เป็นเนื้อปูนเนี่ยบางองค์นะต้องใช้คำว่าบางองค์ ขึ้นพระธรรมธาตุเห็นเป็นอัศจรรย์แม้ที่ผมก็ยังมีขึ้นเป็นพระธรรมธาตุนี่ก็แสดงให้เห็นถึงภูมิจิตภูมิธรรมของ ครูบาอริยชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ทีนี้วัตถุมงคลที่จะแนะนำคุณผู้ฟังมิตรรักนักนิยมพระเครื่องในคลิปนี้ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าหลายๆคนนี่ก็คงจะทราบหลายๆคนไม่ทราบผมจะขอย่นย่อบอกให้ฟังว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง บางตำราโบราณใช้คำว่าจำพวกหนึ่งเลย แต่ผมบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างภัทรกัปของเราเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกบรรพชาเป็นสมณะโคดมนะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายความว่า ทรงรู้ข้อธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงมีน้ำพระทัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สัตว์โลก เสด็จออกประกาศพระศาสนาเสด็จออกสั่งสอนเวไนยสัตว์เป็นที่พึ่งแก่เทวดามารพรหมมนุษย์ทั้งหลาย คือทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองตามบทสวดนะครับเขาบอกว่า ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เช่นกัน พระพุทธเจ้าท่านเสด็จออกจากไข่ของวัฏฏะสงสารเนี่ยเป็นลูกไก่ออกจากไข่ยังไงพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ออกอย่างนั้นเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยทรงบรรลุธรรม ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเหมือนกันแต่ไม่ทรงประกาศพระศาสนา ไม่ประดิษฐานพระศาสนาจะมีบ้างก็ทรงโปรด ศิษยานุศิษย์คนใกล้ชิดหรือ คนที่พระองค์ทรงเห็นด้วยข่ายพยานว่า มีบุญหนุนนำกับพระองค์ก็ทรงโปรดแต่ว่าไม่ทรงประกาศพระศาสนาไม่ทรงประดิษฐานพระศาสนา ในพระคัมภีร์ฝ่ายพุทธเนี่ยก็เลยบอกว่าในระหว่างพุทธกาลคือในระหว่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเนี่ย จะไม่เกิดพระปัจเจกพุทธเจ้า ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยจะตรัสรู้เองไม่ได้ไงก็จะต้องตรัสรู้หรือว่าต้องรู้ธรรมตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างพุทธกาลจะไม่เกิดพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ ถ้าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะ ไปแล้วพระธรรม ที่ทรงตรัสสั่งสอนเสื่อมไปแล้วนะเรียกว่าหนึ่งพุทธันดรหายไปแล้วในโลกนี้ไม่มีใครรู้จักพระศาสนาพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยจะบังเกิดพระปัจเจกพุทธเจ้าขึ้นมา เพื่อทรงตรัสรู้ธรรมได้โดยพระองค์เองแต่ว่าไม่ทรงประดิษฐานพระศาสนา รอพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปมาประดิษฐานพระศาสนาเหตุนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้า ประเภทหนึ่ง แล้วเป็นพระพุทธเจ้าที่ทรงไว้ซึ่งมหาโภคทรัพย์อุดมโภคทรัพย์เป็นอย่างยิ่งก็ดูอย่างการสร้างพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านกำหนดกฎเกณฑ์ไว้อย่างแน่ชัดเลยว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าของท่านเนี่ยอุดมโชคอุดมลาภโชคลาภดี ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีอดไม่มีตกไม่มีต่ำนี่ว่ากันอย่างนี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติท่านสร้างท่านทำเอาไว้เป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆของท่านเพราะว่า สร้างในราวปี 2552 ถึงปัจจุบันนี้ก็ ประมาณ 15 ปีเข้าไปแล้ว 14-15 ปีเข้าไปแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ในมือผมหยิบมาดู ลักษณะสันฐานเป็นพระพุทธ พระพุทธไม่ได้เพราะว่าไม่มีมุ่นมวยผม เป็นพระสงฆ์นะครับไม่มีมุ่นมวยผม ลักษณะคือนั่งขัดสมาธิ มีกลดมีบาท กลดก็วางอยู่ข้างๆเลยมีบาท มีเครื่องอัฐบริขารครบถ้วนสมบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือใน ประทับนั่งบนบัว บัวคว่ำบัวหงาย แล้วก็ที่ใต้ฐานบัวเนี่ยมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สลิงคารโภคสมบัติมากมายเลย แก้วแหวนเงินทองอยู่มากมายเลยนะครับนี่เป็นความหมายให้รู้ในยะว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติเนี่ย เน้นหนักทางด้านมหาโชคโภคทรัพย์ เน้นหนักทางด้านความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพในหน้าที่การงาน แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาทรัพย์สมบัติทั้งหลายมาห้อมล้อมมาสู่ผู้บูชา องค์พระ สูงประมาณ3เซนติเมตรผมชอบอย่างหนึ่งนะครับพระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติเนี่ย ผมชอบที่ แกะแม่พิมพ์แกะลวดลายแกะพิมพ์ทรงองค์พระเนี่ยได้สวยงามรอบเลยคือรอบเหมือนพระกริ่งเนี่ยรอบเลยมีมิติมีความลึกมีความกว้างเห็นความสวยงามสรีระต่างๆเห็นกลดเนี่ยกลดที่วางอยู่เคียงข้างพระปัจเจกเนี่ยโอ้สวยงาม คือสวยงามสวยงามจริงๆผมเห็นแล้วสวยงามแล้วก็ถ้าเอายิ่งเอากล้องส่องนะครับนี่ผมก็ส่องดูแล้วเอากล้องส่องดูเห็นบาตร เห็นอัฐบริขารนี่เห็นกาน้ำลงน้ำร้อนเยอะแยะมากมายเลยครบถ้วน แล้วก็รอบ มีบัวอยู่รอบผมชอบมากชอบมากมีนี่ ที่ล้อมเนี่ยเหมือนบัวเป็นบัวนะครับแต่ว่าที่ล้อมเนี่ยเป็นกลีบบัวแต่ละกลีบแต่ละกลีบเนี่ย โอ้เป็น ถุงสมบัตินี่โอ้โหถ้าไม่ส่องนี่ไม่เห็นเลยนึกว่าเป็นกลีบบัวอย่างเดียวเป็นถุงสมบัติเป็นถุงทรัพย์สมบัตินะล้อมเลยล้อมเลย ล้อมพระปัจเจกพุทธเจ้าล้อมเลย มีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอุตายแล้ว ที่ก้นนี่มีพลอย กินบ่อเสี่ยงหรือว่าพลอยกินไม่หมดกินไม่ไหวใช้ไม่หมดนี่ แล้วก็มีผงวิเศษน่าจะเป็นผงทางเศรษฐี ผงทางพระปัจเจกพุทธเจ้าผงทางเรียกโชคเรียกลาภเนี่ยนะครับโอ้ มีพลอยเยอะจริงๆนะ ก็พระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติสร้างในปี นะ2551 52เขาในนี้เขาบอก51นะ ในระหว่างวันที่2ถึง9มกราคม 2551 ซึ่งเป็นวันที่ครูบาอริยชาติท่าน เข้านิโรธกรรมเป็นครั้งที่7พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่พระอานนท์ในคัมภีร์ปัจเจกพุทธาปทานว่า ในโลกทั้งปวงเว้นเราแล้วไม่มีใครเสมอพระปัจเจกพุทธเจ้าเลย นี่ ในโลกทั้งปวงเว้นเราแล้วไม่มีใครเสมอพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่เป็นพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง อุดมสมบูรณ์พูนสุขมากมีโชคมีลาภลาภผลพูนทวีมากมีจริงๆแล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติเนี่ยเป็นวัตถุมงคลยุคแรก กล่าวโดยสรุปก็คือว่าครูบาอริยชาติเนี่ยท่านก็อุดมสมบูรณ์โชคลาภนะครับท่านสร้างวัดวาอารามต่างๆวัดแสงแก้วโพธิญาณเนี่ยหมดเงินเป็นร้อยๆล้านเนี่ยคุณดูนะครับสวยงามมากท่านสร้างจากท่านไม่มีอะไรเลยนะท่านเคยพูดให้ผมกับภรรยาฟังเพราะว่ารู้จักกับท่านมานานตั้งแต่ท่านสมัยท่านเป็นครูบาเณรเหมือนบอกแล้วครับ มีจดหมายท่านเขียนจดหมายถึงผมถึงคุณแฟนผมเนี่ย ท่านบอกเกี่ยวกับวัตถุมงคลใน นั้นๆรูปแบบนั้นๆว่ามีคุณวิเศษอย่างไรอะไรยังไงทำยังไงนี่ท่านบอกหมด เป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือท่านเองลายมือท่านสวยนิ่ง สวยงามมากเหมือนกับลายมืออารักษ์เลยนะครูบาอริยชาติเนี่ยท่านมีบารมีสูงสำหรับผมนะ คือมันเชื่อได้อย่างแน่แท้เลยว่าท่านมีบารมีสูงมาก บารมีของท่านเนี่ย ไม่จำกัดไม่กีดขวางสิ่งใดๆทั้งสิ้น มีบารมีมาก พระที่มีบารมีมากแบบนี้มาสร้างมาทำของที่เน้นหนักในเรื่องของ พุทธคุณทางโชคลาภผมนึกบอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าผมพูดแต่ตอนแรกว่า เป็นของสูงเป็นพระเครื่องชั้นสูงเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่าถ้าคุณจะหาพระดีพระชั้นสูงบูชาเพื่อชีวิตเจริญก้าวหน้าบูชาเหมือนกับว่าบูชาพระพุทธเจ้าอ่ะเหมือนกับบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าอ่ะ ก็ต้องพระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาตินี่แหละครับวัดแสงแก้วโพธิญาณ แม้แต่ตัวผมเองหรือแม้แต่คุณแฟนผมเนี่ยมีวัตถุมงคลของครูบาอริยชาติค่อนข้างพอสมควรนะ ท่านเมตตามอบมาให้ของบางอย่างบางชิ้นเนี่ยเป็นของเก่าบ้างท่านทำเอาไว้เป็นพิเศษบ้างเนี่ยท่านก็มอบมาให้ตามวาระตามสมควรเนี่ยแต่ท่านก็บอกว่าให้แขวนพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยให้เอาพระปัจเจกพุทธเจ้าติดตัวไว้เสมอก็ทำตามท่านนะชีวิตก็มีความสุขความเจริญดีมาก ก็ไม่ใช่เฉพาะผมกับคุณแฟนนะครับหลายๆคนเนี่ยท่าน ก็บอกกล่าวบางคนท่านก็มอบให้เลยแล้วก็กำชับว่าให้เอาไว้ติดตัวบูชานี่ก็แสดงให้เห็นว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าของครูบาอริยชาติเนี่ย ท่านก็ต้องมั่นใจแหละต้องมีความศักดิ์สิทธิ์สูงส่งพอที่จะพลิกฟื้นชีวิตได้จริงท่านจึงมั่นใจนะว่ากันอย่างนั้น วัตถุมงคลดีๆแบบนี้แหละครับถ้าคุณต้องการก็ไม่ยากครับคุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา ก็จะได้ติดต่อสื่อสารกันส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ก่อนจะจากคลิปนี้จบแล้วก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ